ค่ะพาไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับมหกรรมฟุตบอลการกุศล 2 คู่ใหญ่ค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบบีจีปทุมยูไนเต็ดและ Songkla FC พบตรังกานู FC รายได้มอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนและหนุนกีฬาจังหวัดสงขลาค่ะ ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้เกียรติร่วมรับชมการแข่งขันฟุตบอลการกุศล Songkla PAO Charity 2025 จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมกับภาคเอกชน และหน่วยงานพันธมิตร จัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนในจังหวัดสงขลา และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้านกีฬาในพื้นที่ โดยมีนายสุพิษพิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา คณะผู้บริหารอบจสงขลา และประชาชนจำนวนมากมาร่วมชมการแข่งขันอย่างคึกคักค่ะ การแข่งขันฟุตบอลการกุศลจัดขึ้นทั้งหมด 2 คู่โดยเริ่มต้นในเวลา 18 นาฬิกา เป็นการแข่งขันคู่แรกระหว่างทีมชั้นนำของไทยลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับบีจีปทุมยูไนเต็ด ต่อมาค่ะในเวลา 20 นาฬิกาเป็นการแข่งขันคู่ที่ 2 ระหว่างทีมเจ้าบ้าน Songkla FC พบกับทีมเยือนจากประเทศมาเลเซีย ตรังกานู FC เป็นการกระชับความร่วมมือด้านกีฬาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ผ่านกิจกรรมกีฬาฟุตบอล ทั้งนี้ค่ะรายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตร และกิจกรรมภายในงาน โดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปช่วยเหลือโรงเรียนในจังหวัดสงขลาที่ขาดแคลนงบประมาณด้านการศึกษา และเพื่อใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางกีฬา รวมถึงสนับสนุนกิจกรรมกีฬาของเยาวชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ